จะเป็นจะตายไม่ยอมถอยแล้วหมุนเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนกระทั่งทะลุเลย มันต้องมี นะ ที่ได้คุยธรรมะกัน <coughs> ทั้งภายนอกภายในก็ หลวงปู่ขาวนี่ จะพูดถึงพริกถึงขิงจริงๆเลยไม่ใช่ธรรมดา เรายังไม่ลืมแม่ คราวนั้นเราโมโหมากเลย เราเกือบว่าจะฆ่าแม่ชีคนนั้น มันโมโหขนาดนั้นเนี่ย ก็ อยู่ในป่าลึกๆนี่นะ วันนั้นท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์อุปัชฌาย์เรานี่แหละ ท่านพยายามที่จะให้เรากับหลวงปู่ขาวพบกันนะ เราก็รู้อุบายของท่านเจ้าคุณนั่น นี่ เวลาไปในงานแล้วท่านเอางานเป็นเหตุเท่านั้นนะท่านไม่ได้สนใจกับเราว่าเราจะไปงานอย่างนั้นนะเพราะท่านก็รู้นิสัยแล้วว่ากรรมฐานมันรู้เรื่องรู้ราวกับงานกับการอะไรแหละ นี่พอ วันงานก็ไป ทำนู้นทำร้านไปที่ ร้านเล็กๆแล้ว ท่านเองเป็นคนสั่งนะสั่งให้ทำร้านนะท่านไปก่อน เราถึงวันเราถึงไป หลวงปู่ขาวก็ถึงวันค่อยไปเราก็ถึงวันค่อยไป ท่านไปสั่งงานไปก่อนแล้วที่อำเภอหนองบัวลำพู งานเผาศพหรือยังไงเราลืมไป วัดมหาชัยหรือวัดอะไร <coughs> ตะวันตกน้องไป แล้วทำให้เรากับหลวงปู่ขาวให้สุดวัดเลยนะสุดวัดสุดป่าในวัด แล้วก็ตอนนั้นก็เป็นป่ากั้นหมด เขามีงานหน้าวัดก็เหมือนไม่มีเพราะป่านี่มันกั้นหมดจริงๆนะไม่ได้ยิน ถึงได้สนุกคุยธรรมะเนี่ยเดี๋ยวมันขบขันเราว่าจะฆ่าแม่ชีคนนั้นเดี๋ยวนี้ยังไม่ลืมยังไม่โมโหยังไม่หายนี่หว่า ต่อไปก็เริ่มตั้ง2 ทุ่มเริ่มธรรมะกันนะ ท่านฉลาดมากเลยท่านเจ้าคุณเพราะไอ้งานนี่ เราจะไปทำหน้าที่เอง มหาบัวกับท่านขาวอยากจะคุยธรรมะกันคุยได้สบายๆนะนั่นฟังดู แล้วก็ทีนี้มันก็เป็นอย่างนั้นจริง พอคนไปงานหมดไม่มีใครนี่เราก็สนุกอยู่ในป่า2 ต่อ 2กับท่านอาจารย์ขาว พอเริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่2 ทุ่มถึง6 ทุ่มนะ เฉพาะเรื่องของเราก็3 ชั่วโมงแล้วเพราะเราเป็นผู้น้อยเนี่ย ก็ต้องกราบเรียนท่านทุกสิ่งทุกอย่างทุกกีบทุกกีทุกแง่ทุกมุมตั้งแต่กอไก่กอกาจนสู่ความสามารถ เวลาลงแล้วก็สรุป เอาเลยว่า ถ้าว่าจะติดไม่ติดก็ตามจนหมดความหมดอะไรหมดความสนใจแล้วเวลานี้จืดขนาดหมดความสนใจนั่นแหละนะถึงขั้นหมดความสนใจทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเนี่ยเรื่องงานเรื่องทำแม่นิพพานก็ไม่อยากไปเดี๋ยวนี้บอกกันเลย แล้วแต่ท่านอาจารย์จะจี้นะเอาว่าลงไปเลยไม่ต้องผูกความเกรงใจว่าผมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เอาให้เต็มเหนียวเลยนะ คือว่าขัดตรงไหนให้ท่านว่างมาอย่างเต็มที่เราเนี่ยถ้ามันมิจฉาทิฏฐิก็เลยอะไรต่ออะไรแล้วเราก็บอกขนาดที่ว่าจะไปนิพพานจนน้ำตาร่วงจะ เลือดจะทะลักในลำคอก็จะยอม ขอให้ไปนิพพานอย่างเดียวเท่านั้นนี่เป็นความเป็นเจตนาที่ตั้งไว้ตั้งแต่ต้นแล้วทุกวันนี้มันจืดไปหมดมันไม่อยากไปก็บอกเฉยๆนี่ว่าอย่างนี้แหละ <laughs> พูดกับท่านเอากงเลยคือเวลาพูดปฏิปทาไปหมดแล้วนะแล้วก็มาสรุปมา ตรงนี้ จากนั้นท่านก็เล่าของท่านเอา ทั้งเรื่องอันตรงไหนตรงไหนที่มันแยกมันแยกกันท่านก็บอก คือในวงอริยสัจมันย่อมแยกย่อมแยกเหมือนกับว่าทางเข้าไปกรุงเทพทางหนึ่งอาจไปนี้ทางหนึ่งอาจไปนี้ใช่ไหมล่ะแต่เข้ากรุงเทพมันเดียวกัน อันนี้ก็ คุยทั้ง สำหรับเราเองมัน3 ชั่วโมงเต็มๆท่านเองเพียงชั่วโมงเดียวเพราะท่านลัดตัดตอนเอา อันไหนที่มันเหมือนกันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องบอกมันจะพูดเฉพาะที่อันไหนที่ปีกที่แวะกันตรงไหนตรงไหน ที่มันไม่เหมือนกัน ในวิธีการดำเนินอุบายต่างๆนี่ไม่เหมือนกันแต่เหมือนกันด้วยอริยสัจพูดง่ายๆนะ พอ พูด จบลงแล้ว6 ทุ่มพอดีเราดูนาฬิกา มันมีแม่ชีคนหนึ่งอยู่ข้างหลังนั่น ฝากั้นอยู่นี่นะ ฝาแถบ กั้นเราอยู่ข้างในนี้ก็มันก็มีไม้ลำหนึ่งนี่เราก็พิงกับไม้ลำนี้อยู่ข้างในนี้และแม่ชีคนนี้ก็ไปอยู่ข้างนอกนี่ มันจะห่างกันแค่นี้เหรอมันอยู่คนละฟากไอ้นี่นะ แต่เราไม่รู้สนุกโม้แหละว่าไง โม้กันใหญ่โตเอาก็เยอะนั่งพูดพอเสร็จแล้วก็พอหมดเรื่องราวแล้วก็พูดถึงเรื่องสถานที่บำเพ็ญที่ตรงไหนไหนพอพูดออกไปทางนั้นแล้วเพิ่งจะ <coughs> ว่า มันใครมาแอนี่เราก็โม้ มันใครมาแออยู่นี่นะ นี่ฉันว่ะ นี่ฉันเป็นใครน่ะแล้วว่ะบอกยั่วดีว่ะ แม่ชียั่วดี อ๋อว่าตายแล้วท่านอาจารย์หมดเลย ท่านก็ยิ้มอย่างนั้นแหละท่านว่านัตถิโลเกละโหนามะนะท่านมหาฟังที่ ละความลับมีในโลกอย่างนี้แหละเลย แล้วมาอะไรมีแต่เราแหละขู่แม่ชีนั่นแหละท่านก็นั่งยิ้มตอนนั้นแหละมีแต่เราแหละมันโมโหจะฆ่าคนว่ะ ก็นึกว่า2 ต่อ 2พอแล้วนี่โธ่ แล้วถามมาอะไรเหรอวะ บอกว่าถวายกาแฟวะไหนกาแฟ เอามาแล้ว พอถวายแล้วไปโอ้ยไม่ต้องบอกว่าไปก็ได้ก็มันอิ่มพอแล้วใช่ไหมมันจะไปอยู่แล้วนี่โอ้ไปมายุ่งทำไมวะโอ้ยรีบเลยไปเลยยิ้มแป้นเลย ไอ้เราเราหน้าเศร้าว่ะ โมโหมองเห็นอยู่ดีทีไรอยากจะฆ่าทุกที เนี่ยพูดถึงเรื่องหลวงปู่ขาว อุ้ยเด็ดมากนะถึงคราวท่านถึงคราวท่านเด็ดอย่างนี้แหละคือเรื่องของธรรม เป็นเรื่องที่ดึงดูดมันจะยากลำบากขนาดไหนจะเป็นจะตายอะไรมันไม่มีน้ำหนักเท่าธรรมนะ ธรรมคือจุดมุ่งหมายของท่านหรือความมุ่งมั่นที่จะไปสู่จุดมุ่งหมายที่มีกำลังแรงเท่าไหร่มันก็เป็นเหมือนแม่เหล็กที่มันดึงดูดความภาคเพียร จะเป็นหรือจะตายนี่มันไม่สำคัญหรอกนู่นที่สำคัญอยู่ที่จุดนี้ ฟังท่านพูดก็โห ฟัง เด็ดมากนะ เวลาท่านเด็ดความเพียรท่านก็เด็ดมาก หลวงปู่คำดีก็เหมือนกัน เท่าที่ได้พูดในวงพระผู้ใหญ่ที่ได้พูดธรรมะ ในวิธีการปฏิบัติ ตลอดถึงความเด็ดเดี่ยว อาถรรพ์ของท่านนั้น ก็ได้คุยไม่กี่องค์นะ หลวงปู่แหวนก็ได้คุย แต่ปฏิปทาไม่ค่อยจะ ได้คุยมากมายอะไรนะเพราะเวลามีน้อยเรา ตั้งใจจะไป คุยธรรมะกับท่านให้เป็นที่หายสงสัยพูดง่ายๆนะ คือเราไปกราบท่านหลายหนแล้วหลวงปู่แหวน ไปที่ไรก็มีแต่คนลุมพอเราไปเขาก็ไปได้เมื่อเราเข้าเขาเข้าได้ใช่ไหมล่ะ เราเลยไม่มีเวลาที่จะคุยธรรมะเฉพาะกับท่าน ครั้งสุดท้ายนี่หมายถึงว่า วาระที่ท่านจะเสีย จะมรณภาพนะครั้งสุดท้ายเราไปหาท่านก็พยายาม เอาให้ได้คราวนี้ว่ะ เตรียม พร้อมไปแล้ว พอไปก็ ถามเรื่องราวว่าทราบว่าท่านอยู่ในห้องแล้วก็ เข้าเลย ผมจะเข้าหาท่านเดี๋ยวนี้พอเราว่างั้นพวกญาติโยมก็นั่งเต็มอย่างนี้ลุมเลยก็จะตามเราไป เราก็เลยชี้แจงเหตุผลให้ทราบว่าวันนี้พี่น้องทั้งหลายยังไงก็ได้เข้ากราบเยี่ยมท่านโดยมันแน่นอนไม่สงสัยหรอกแต่นี่ขอโอกาสเล็กน้อยที่จะไปคุยกับท่านโดยเฉพาะด้วยความจำเป็นไม่มากนักไม่เวลาก็ไม่นานนักนะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาแล้วใช้สัญญาณแล้วค่อยไปกราบท่านด้วยกันนะยังไงก็แน่ละ 100% วันนี้ได้กราบท่านแน่ๆโอ้ยิ้มเลยเขา พอยิ้มแล้วเขาก็โหยหลั่งไหลออกมาทันที เราขับปุ๊บเลย ครับ เขาก็นั่นแหละที่นี่เอาเลยนะ หลวงปู่ขาว ในเทปบางกันมันมีนี่นะที่เรา เคย พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องภูขาวผู้แหวนนะ พอเข้าไปเอาเลยไม่รอ ปัญหานั่นแหละ ปั๊บเข้าไปเลยโอ้ยท่านผางมาเลยนะ เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง เข้มข้นมากที่สุดเลย เพราะปัญหานี้เป็นปัญหาที่ควรจะเข้มข้น ปัญหามันปัญหาในป่านั้นไม่ใช่ปัญหารับรองยืนยัน ในคัมภีร์โบราณเลยแหละปัญหาป่าเถื่อนๆ พอใส่ป้าเข้าไปป่าท่านก็ออกมาทันทีเลยนะปึ๋งเลย นี่เร่งถึง10 นาที แต่เราหายสงสัยแล้วนี่ พอท่านเปี้ยงเปี้ยงออกมานี่ตาถูกตามจุดตามจุดที่ต้องการแล้ว พอ10 นาที ท่านหยุด นิ่งๆไม่นานนัก ประกอบกับว่าเราก็หายสงสัยแล้วในปัญหาที่กราบเรียนถามท่าน ปัญหาที่สองก็เข้าเลยป๊าบอีกที่สองโอ้ยข่าวนี้ไล่เลยทีนะ พุ่ง พุ่งพุ่ง45 นาที เหมือนเทศกันนะ ยังไม่ใช่ธรรมดานะพุ่ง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 เลย มันก็เหมือนกับ ถังน้ำใหญ่ๆที่เต็มด้วยน้ำที่สะอาดที่สุด ปิดไว้ไม่เคยได้ใช้สอยเลยเป็นเวลานานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ น้ำสะอาดในถังใหญ่ๆนั้น ถูกปิดไว้นานแสนนานไม่เคยได้ เปิด ชะล้างอะไรเพราะ สิ่งที่จะ มาให้ชะล้างนั้นมันไม่สมควรแก่น้ำ ที่ใสสะอาดที่สุดนั้นท่านก็เก็บของท่านเอาไว้อย่างนั้น จนกระทั่งเป็นโอกาสแล้ว ปัญหาก็เหมือนกับว่า ไขก๊อกเองพูดง่ายๆนะ ไขปัญหาแรกก็ เข้มข้นมากแต่เพียง10 นาที พอปัญหาที่สองนี่45 นาทีเต็มเลยนะพุ่งพุ่งเหมือนกับท่านเปิดน้ำเหมือนกับเปิดน้ำแล้วน้ำที่สะอาดมันพุ่งพุ่งพุ่งออกเต็มกำลังเลย ของน้ำ โอ้ท่านรู้สึกขึงขังตึงตังนะทุกสิ่งทุกอย่างไปเยียท่าทางของนักรบทั้งหมดเลย แล้วยิ้มแย้มแจ่มใส พอจบแล้วเสร็จแล้วนะฮะ ถ้ามาหาว่าที่พูดนี่ไม่ถูกตรงไหนเอาค้านมา หวานนะท่านได้เอาค้านมานะ ก็ผมไม่ค้านหรอกก็ผมหาธรรมะอย่างนี้หรือหาปัญหาอย่างนี้แหละท่านก็ยิ้ม จากนั้นก็ไล่ไป แล้วอาจารย์นั่นน่ะได้คุยกับท่านหรือยัง แล้วอาจารย์นั่นล่ะได้คุยกับท่านหรือยังไล่ไปหมดทุกองค์ระบุชื่อด้วยนะ แต่เราไม่ระบุในเวลาในสถานที่เราไม่ถูก องค์นั้นล่ะองค์นั้นล่ะเฮ้ยไล่ไปไล่ไป องค์ไหนที่เราได้คุยแล้วเราก็บอกได้คุยแล้ว ได้คุยแล้วได้คุยแล้ว เวลาท่าน ถามท่านมาถามมาเป็นไงล่ะ ท่านจะคอยเอาแยบของเราเท่านั้นท่านก็จะเข้าใจทันที เราก็ กราบเรียนท่านนิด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  โอ้ยวันนั้นท่านร่าเริงมากจริงๆนะ ถึงขังตึงตังพระพูดนี่หัวเราะฮ่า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 โอ้ยผู้เฒ่าหัวเราะไม่ใช่เล่นนะ เก่งกว่าเด็กหัวเราะด้วยซ้ำไปว่ะ โมออกมายังหัวเราะอยู่นะ ท่านนั้นพูดร่าเริงมากที่สุดนะ นั่นแหละที่ว่าพุ่งพุ่งไม่อะไรล่ะก็คือพลังของจิตท่าน จิตดวงนั้น ได้บรรจุธรรมไว้ธรรมที่บริสุทธิ์เต็มที่ไว้อย่างเต็มเอียดเลย แต่ไม่ได้นำออกใช้ ธรรมที่จะนำออกใช้แต่ละการสถานที่บุคคลต้องเหมาะสมกับธรรมประเภทนั้นๆท่านถึงจะนำออกใช้นั่นแหละผู้เป็นธรรมแท้ท่านรู้จักประมาณท่านในตัวเองนะไม่ใช่ต้องมากะมาตวงมาก่อนว่าคนนี้จะเทศยังไงคนนั้นจะเทศยังไงบริษัทนี้จะเทศยังไงสถานที่นั้นจะไปเทศยังไงจะพูดยังไงไม่ต้องพอมองภาพมันนี้มันเหมือนกับว่าเรดาร์มันจับปุ๊บถึงกันหมด ควรจะพูดหนักเบามากน้อยเพียงไรจะบอกขึ้นมาในหลักธรรมชาติและคำว่าหลักธรรมชาตินั้นก็บอกใครไม่ได้พูดกับใครไม่ได้ แต่เข้าใจได้เจ้าของเต็มที่นั่นท่านเป็นอย่างนั้น นี่ถึงเวลาท่านพูดน้องใหม่ พุ่งพุ่ง และธรรมะโอเคนั้นไม่ทราบท่านเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เลย คำว่าเก็บไว้ตั้งเมื่อไหร่ก็คือว่าท่านถึงจุดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ได้ยินแต่ข่าวคราวท่านว่า ท่านผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วท่านไม่ใช่พระธรรมดาอันนี้เราได้ยิน <coughs> มานานนะ หลวงปู่แหวนนี่ไม่ใช่พระธรรมดา พระอริยเจ้า แล้วใครก็ไม่พูดว่าอริยเจ้าขั้นต่ำนะบอกว่าขั้นสูงสุด และท่านนั้นให้เหตุผลด้วย มาสูงสุดเพราะอะไร เพราะได้คุยท่านได้คุยพูดธรรมะเขาให้ฟังเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนั้น นี่มันก็เป็นที่เข้าใจแล้วถ้าลงว่าท่านได้พูดธรรมะให้ฟังแล้วนั่นแหละคือเปิดพูดง่ายๆว่าเปิดขั้นเปิดภูมิ แห่งอรรถธรรมของท่านมีมากมีน้อยเท่าไหร่จะออกมาหมดเลย ถ้าควรจะออกหมดนะ <coughs> นี่วันนั้นท่านก็ออกให้เต็มเต็มที่ น้ำที่ใสสะอาดที่สุดแล้วพุ่งแรงมากทีเดียวนะเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง หยุดหายใจกึกเดียวทั้งพุ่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 ง45 นาทีพักสอง ไม่ทราบแต่เรานั้นแน่ใจว่า น้ำ ในถังใหญ่นั่นหมดเลย ไอเราพักอีดื้อไปเปิดเลยซะจนหมดไม่มี ก็ทำไมก็ใช้ปิดมาน้ำทำไมนั่งน้ำไม่เห็นได้ใช้ที่นี่มันเปิดบ้างไม่ได้เหรอวะเปิดซะหมดเลย วันนั้นพุ่งพุ่งนะ อัศจรรย์ธรรมะท่านนะ คือเราพูดตามความจริงนะไอ้ธรรมะที่ท่านตอบมาก็ดีทำปัญหาที่ทำก็ดี เราไปหาในพระไตรปิฎกไม่มีนะ คือที่นี่เราพูดตามหลักความจริงมีในความจริงเท่านั้น พระไตรปิฎกท่านไปจดจารึกออกมาได้มากน้อยเพียงไรท่านก็จารึกออกมาได้มากน้อยเพียงนั้น ตามกำลังความสามารถของผู้ไปจดจารึกนะ เพราะความจดจารึกไม่ใช่ความจริงที่ไปรู้ไปเห็นออกมาจากตัวเอง แต่ความการปฏิบัติได้รู้เห็นมาจากตัวเองนี่ท่านเรียกว่าความจริง อันนี้ ไม่จำเป็นจะมีในพระไตรปิฎกไม่มีแต่มีในความจริงเท่านั้นผู้ปฏิบัติผ่านไปตรงไหนก็รู้ก็รู้ก็รู้เห็นเห็นอย่างที่เรามาจากกรุงเทพมานี่เราเห็นเราเจออะไรบ้าง ผ่านมาจนกระทั่งมาถึงสวนแสงธรรมนี่ตาเรามีหูเรามีเราจึงต้องได้เห็นได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างบรรดาที่มาเกี่ยวข้องกับอายตนะของเรา อันนี้จะมีในพระไตรปิฎกหรือไม่มีในพระไตรปิฎกเราปฏิเสธกันได้ไหมว่าเราไม่รู้เราไม่เห็น เวลาเราผ่านมานี่แหละธรรมะของจริงก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เวลาปฏิบัติเข้าไปปฏิบัติเข้าไปนี่มันจะเป็นอย่างนั้นควรจะรู้ธรรมขั้นใดภูมิใดควรจะรู้สิ่งใดสิ่งใดนี่มัน ปิดไม่อยู่ พุ่งพุ่งพุ่ง ทำขั้นเปิดตัวเองแล้วต้องเป็นอย่างนั้นคำว่าเปิดตัวเองคือไงเปิดกิเลสออกหมดแล้วสิ มาเปิดกิเลสหมดแล้วอะไรกั้นมันก็มีแต่กิเลสเท่านั้นกั้นสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ไม่รู้ เกิดตายมาซะจนกี่กัปกี่กัลป์ในรายเดียวบุคคลคนเดียวนั้นมันก็ไม่รู้ตัวเองว่าเป็นอย่างนั้นหรอ เราจึงได้เทียบไว้ ในเทศบางกันในเทศยังมี ว่าจิตวิญญาณของสัตว์ของบุคคลแต่ละคนเท่านั้นนะ ไอ้เรื่องการเกิดตายเกิดตายมากต่อมากนั่นน่ะ มันยังมากยิ่งกว่ารากไผ่ที่มันสับสนบนเป็นในกอไผ่ก้อนหนึ่งเป็นไหนไหน รากไผ่หนาไหม นั่นแหละ รากไผ่หนามากที่สุดบรรดารากอะไรก็ดูมันจะสู้รากไผ่ไม่ได้ในความหนาความมากที่สุดแต่แม้เช่นนั้นก็ยังสู้จิตวิญญาณแต่ละดวงละดวงของสัตว์ของบุคคลที่เกิดตาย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  เนี่ย สู้อันนี้ไม่ได้นะอันนี้มากขนาดนั้นมากยิ่งกว่านั้นนะ ทีนี้เมื่อมันถึงขนาดนั้นเรายังไม่รู้อยู่ว่า เก่งไหมกิเลส แหลมไหมกิเลส มันกล่อมอะไรหลงหมดกล่อมอะไรหลงหมด ในเวลาที่ภูมิของเรายังไม่ถึงมัน วิชาเรายังไม่ถึงมันจะต้องยอมมันทั้งนั้นไม่รู้ว่ามันกล่อมไม่รู้ว่ามันหลอกคนเราถ้ารู้ว่าเขาหลอกเราจะไปเชื่อทำไมใช่ไหมก็เพราะไม่รู้เองจึงได้ถูกต้มถูกหลอกอันนี้ก็เหมือนกันเราไม่รู้เองเลยจึงถูกต้มกิเลส เอายกตัวอย่างเลยทีเดียวพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านเห็นทุกองค์บ้างนี้เลยนะไม่ต้องพูดว่าเว้นนะ พระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ท่านเห็นทุกองค์บาปก็ดีบุญก็ดีนรกก็ดีสวรรค์ก็ดีนิพพานก็ดีท่านเหล่านี้เห็นเต็มหัวใจ เนี่ยท่านมาบอกมาประกาศป้างๆของเราแล้วทีนี้พวกเราเห็นกันไหมเดี๋ยวนี้เอาว่าสิสมมติว่ามีพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งหรือพระอรหันต์องค์ใดองค์หนึ่งมาบอกว่านี่นะนรกนี่นะนั่นนี่นะเห็นไหมเวลานี้ ใครจะตอบได้ว่าเห็นไหมก็มันไม่เห็นเพราะอะไรก็มันหลับตาอยู่นี่ละอะไรหลับตากิเลสมันปิดไว้นาน มีกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนคนมันก็ไม่เห็น แต่บรรดาพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์นี่ไม่ต้องบอก ถึงเลยทีเดียวทะลุหมด จึงว่าไม่มีใกล้ไม่มีไกล ของสิ่งที่มีสิ่งที่จริงทั้งหลายไม่ได้มีใกล้มีไกลต่อ ญาณวิถีของท่าน มันไม่ได้มีอยู่โน่นอยู่นี่อย่างพระอาทิตย์เขาว่าแสงพระอาทิตย์ที่ส่งมาสู่โลกเรานี่เขาว่าได้8 นาที9 นาทีอะไรอย่างนี้อันนี้มันยังมีสถานที่ มีการคือ8 นาทีเป็นการเวลา สถานที่คือจากนู่นมาสู่โลกนี้เท่านั้นตอนนี้ส่วนจิตของท่านผู้รู้ผู้ บริสุทธิ์ทั้งหลายนะถ้าไม่เป็นอย่างนั้นผึ่งเดียวเท่านั้นเลย ถึงหมด จึงท่านจึงบอกไว้ว่าอากาลิโกคือไม่มีการ ไม่มีสถานที่เวลาเข้าไปเกี่ยวข้องได้เลย จึงมาเปิดโดยหลักธรรมชาติสิ่งที่มีอยู่เท่ากับเปิดตนอยู่โดยหลักธรรมชาติ จิตที่เป็นผู้มีความสามารถเต็มภูมิแล้วก็รู้โดยหลักธรรมชาติเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจึงไม่มีอะไรขัดข้องต่อญาณของท่าน เรายกตัวอย่างนี้นะ ท่านบอกว่านี่นะนี่นะเราก็ยังไม่เห็น เมื่อมันไม่เห็นแล้วมันก็ไม่กลัวใช่ไหมคนเราเมื่อไม่กลัวแล้วมันก็โดนเอาโดนเอาละสิ เห็นไหมนี่หัวแม่เท้าลงตะบัวนี่เห็นไหมนี่เอาชัดๆที่นี่ เดี๋ยวนี้ยังดำนะไปเมื่อวานไปอวดดีใช่ไหมไปไต่เอาหินออกมานี่ เกือบ เลือดสาดนี่มา เพราะอะไรนี่ถ้าเห็นมันจะไม่เตะ <laughs> นี่ก็คือไม่เห็นเนี่ยใช่ไหมมันถึงได้เตะไอ้พวกเราที่ได้รับความทุกข์ความทรมานใช่ไหมพอไม่เห็นพอไม่รู้ตกแล้วใครจะไปตก แต่มันไม่เห็นจะว่าไงมันไม่รู้เนี่ยดีไม่ดีมันก็ไม่เชื่อพอมันไม่เห็นจะไปเชื่อได้ยังไงบางคนไม่เชื่อ ผู้ที่เชื่อคนตาดียังค่อยเชื่อหน่อยไอ้ส่วนมากคนตาบอดมันมักอวดดีเนี่ยใช่ไหม คนตาบอดมันมักจะมันเก่งกว่าคนตาดีใช่หรือไม่ใช่น้องอ่านสิ คุยเก่งคนตาบอดนี่คุยโม้โอ้โอ้อวดเก่งแต่มันไม่เห็น <laughs> มันคุยได้สบายสบายอันนี้ก็เหมือนกันแหละไอ้พวกคนตาบอดก็คือพวกเราเนี่ยขี้โม้ขี้คุยก็คือพวกเราขี้โม้ขี้คุยคือเป็นเรื่องของกิเลสมันชักเรียกว่ามันชอบอวด ตัวใส่ธรรมมันอวดเก่งต่อธรรมใช่ไหม ส่วนอวดเก่งต่อเราไม่ต้องพูดแล้วมันหั่นหอมหั่นกระเทียมเรียบร้อยเสร็จยำซะจนแหลกแล้วเขี่ยมาจากเขียงมันยังไม่อยากลง <laughs> พวกเราเนี่ยเข้าใจ <laughs> คือมันกล่อมง่ายที่สุดว่างั้นแต่พูดง่ายมันกล่อมง่ายขนาดนั้นไอ้เรื่องที่กล่อมคน โน่นตอนเวลาเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปคือธรรมเท่านั้นที่สูงกว่าโลกทั้งหมดท่านจึงบอกว่าโลกุตตรธรรมฟังสิ คำว่าโลกุตตรธรรมแปลว่าอะไรแปลว่าธรรมเหนือโลก ธรรมเหนือโลกก็ต้องเหนือกิเลส ไม่เหนือกิเลสปราบกิเลสไม่อยู่พระพุทธเจ้าบริสุทธิ์เพราะการปราบกิเลสให้ราบคาบลงไปนั่นฟังสิ นี่แหละธรรมนี่เหนือโลกนี่วันเรานำธรรมมาปฏิบัติแล้วมันจะค่อยยกระดับจิตความแสงสว่างก็จะค่อยกระจายตัวกระจายพลังของจิตก็จะเพิ่มในผลลบนะที่จะให้รู้ให้เห็นในสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่เป็นอยู่ ต่อจากนั้นก็ทะลุไปหมดเลย นั่น ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วกิเลสตัวไหนจะมาหลอก ก็หมดทั้งโคตรทั้งแส้มันได้ถูกพังหมดแล้ว ทำลายหมดเผาเรียบไม่มี อะไรเหลือตปธรรม แผดเผากิเลสเรียบอย่างพระพุทธเจ้า เผาเรียบแล้วอันไหนจะมาหลอกพระพุทธเจ้าได้กิเลสประเภทไหนในสามแดนโลกธาตุนี้ปราบหมดแล้ว กิเลสตัวไหนจะมาปราบจะมาหลอกได้นั่นแหละเมื่อถึงขั้นภูมิมันเหนือกันแล้วเป็นอย่างนั้นปิดไม่อยู่ยังไงก็ไม่อยู่เราจะว่าแต่นรก สวรรค์ที่ไหนที่ไหน เลย เราพูดถึงเรื่องกิเลสที่ละเอียดที่สุด หลอกคนให้ไปนรกก็คือกิเลสหลอกคนให้ทำบาปก็คือกิเลสนี่แหละพระพุทธเจ้ายังรู้มันได้ฟังสิ ตัวนี้ตัวหลอกตัวต้มตุ๋น ที่ละเอียดแหลมคมที่สุดไม่มีอะไรเกินกิเลสพระพุทธเจ้ายังรู้ได้และสังหารมันได้ด้วย นั่น ในเรื่อง ของธรรม เมื่อมีกำลังพอแล้วเป็นอย่างนั้นนะปิดไม่อยู่ ไม่เคยรู้มากี่กัปกี่กัลป์ก็ตามรู้ทันทีทันทีเช่นดังที่เราเปิดไฟขึ้นมาเนี่ยที่นี่มันมืดจะมืดขนาดไหนก็มืดเถอะพอเปิดไฟนี่มันจะจ้าทันทีเลย ไอ้เรื่องเวลาที่จะเอามาอวดอ้างว่าข้าเคยมืดมากี่กัปกี่กัลป์แล้วเอามาอวดไฟไม่ได้ เอามาอวดแสงสว่างมาได้ จะจ้าทันทีเลยนี่ก็เหมือนกันแสงสว่างคือปัญญา พุ่งทีเดียวเท่านั้นแหละหมดเลย นี่เรียกว่า เรื่องธรรม ธรรมคนมายาของกิเลส แล้วไม่มีกิเลสตัวใด ที่จะเหนือไปได้เลยด้วยเหตุนี้จึงต้องเรียบราบไปหมดไม่มีอะไรเหลือกิเลส ไม่มีตัวไหนที่จะหลบนั่นซ่อนอยู่นี่ที่พระพุทธเจ้าจะไม่เห็น พระสาวกอรหันต์ท่านทั้งหลายไม่เห็น ท่านว่าท่านเป็นพระอรหันต์แต่กิเลสตัวหนึ่งมันยังอยู่ข้างหลังอันนี้ไม่เคยมี กิเลสมีอยู่ไม่เรียกว่าพระอรหันต์ไม่เรียกผู้บริสุทธิ์เต็มที่ได้ ต้องกิเลสเรียบหมดไม่มีอะไรเหลือเลยเรียบหมดเพราะอะไร ก็มันเกลี้ยงไปหมดแล้วไม่มีอะไรเหลือทุกไม่มีอะไรที่เหลือหรอที่จะให้มันหลอหูหลอตาพูดง่ายแล้วนะ มันไม่มี นั่นแหละจึงว่าท่านเรียบสติปัญญาท่านสว่างกระจ่างแจ้งรอบตัวหมด เห็นหมดแล้วที่นี่ ที่นี่มันจะแสดงที่ไหน อย่าว่ามาแสดงในหัวใจเจ้าของเลยเพราะหัวใจท่านไม่มีแล้วกิเลสมันแสดงในกิริยามารยาทในอากัปหรือในจิตของดวงใดใดนี่มันจะปิดได้ยังไง มันแสดงมาให้รู้ให้รู้รู้ก็เรื่องของกิเลสประเภทนั้นนั้นนั้นที่มันเคยอยู่หัวใจเราแต่ก่อนนะ นี่เรื่องของธรรมมันจึงเป็นสิ่งที่ โอ้ใครจะคาดไม่ได้นะเรื่องของธรรมเรื่องของจิตคาดไม่ได้เลย สิ่งตาหูจมูกลิ้นกายเรายังบอกคาดได้มีขอบมีเขตว่าตานี่จะมีชั่วระยะแล้วนั้นนั่นเห็นนั้นนั้นนั้นมีอะไรปิดบังก็ไม่เห็น หูก็เหมือนกันมีชั่วระยะนั้นที่พอได้ยินได้เนี่ย แต่เป็นหูทิพตาทิพจักษุญาณนี่โอ้ไม่มีคำว่าใกล้ว่าไกลเลย พุ่งไปหมดเลย นั่นแหละออกจากใจใจจึงว่าไม่ใจนี้ไม่มีขอบเขตไม่มีอะไรมาปิดกั้น ไม่มีรั้วกั้นคุณยังไง พุ่งไปหมด อันนี้สิ่งที่เคยเป็นมาไงมันทำไมจะไม่เห็นสิ่งที่มีอยู่ในมันก็เห็นหมดเมื่อเห็นหมดอย่างนั้นถ้าเป็นสิ่งที่ชั่วใครจะไปกล้าสมมติว่าเนี่ยไฟอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราเดินไปนี่ที่แรกไม่เห็นไฟก็เดินตรงไปตรงไปพอไปเจอไฟแล้วหยุดกึกนั่น ใครจะไปกล้าเหยียบไฟล่ะก็ทั้งที่เห็นอยู่นั่น อันนี้ก็เหมือนกันความชั่วช้าละโมกทั้งหลายที่เราได้หลวมตัวทำไปทำไปถึงกับได้รับเคราะห์รับกรรมที่เป็นผลของมันนั่นน่ะก็เพราะเราไม่เห็นไม่รู้นั่นเองคนเราถ้ารู้แล้วใครจะไปทำลงได้ลงคอนั่นเอาพี่นั่งนี่สิ เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านมาประกาศสอนคือท่านรู้ท่านเห็นแล้วท่าน ได้รับเสวยทุกข์มาจากสิ่งเหล่านี้มาพอ นานแสนนานพอแสนพอแล้ว จึงได้มาประกาศให้พวกเราทั้งหลายได้ทราบสอนอย่างถึงใจว่าโทษก็แสดงออกมาอย่างถึงใจ ธรรมก็แสดงมาคุณก็แสดงมาอย่างถึงใจเพราะเห็นด้วยกันทั้งสองอย่างทั้งโทษทั้งคุณเห็นหมดเห็นไหม โทษกับมหันตโทษที่ว่าโทษที่ทุกข์ที่หนักมากที่สุดก็เห็นมหันตทุกข์ก็พระองค์ก็เคยสัมผัสสัมพันธ์มาแล้ว แล้วใครจะว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยตกนรกนะ เวลาท่านท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารเหมือนกับสัตว์ทั้งหลายดังๆเราท่านทำไมท่านจะไม่ตกนรกล่ะ ทีนี้เวลาท่านย้อนหลังพิจารณานี่ท่านก็รู้เลยที่เรื่องของท่านเรื่องของสัตว์ทั้งหลายเป็นยังไงไงมา แล้วตลอดถึงนรกที่ท่านตกลุ่มไหนบ้างลุ่มไหนบ้างปิดพระพุทธเจ้าอยู่ได้ไงปิดไม่อยู่เมื่อถึงขั้นพระพุทธเจ้าแล้วเปิดหมดเลย นี่นั่นแหละสิ่งที่เปิดหมดเป็นความสลดสังเวช ในพระทัยเต็มที่แล้วจึงนำสิ่งนั้นมาสอนสัตว์ ให้ระวังนะระวังจึงได้บอก นี่แหละถ้าใครยังเก่งอยู่เหมือนตาบอดอวดหัวตอแล้วเอาใส่เลยที่หัวแม่มันจะเสร็จละ <laughs> เข้าใจ นั่นเอานะพอ